สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะครับ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการตรวจสอบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง รถจักรยานยนต์ YAMAHA X-MAX 300 นะครับ มีขั้นตอนการตรวจสอบและปฏิบัติงานอย่างไร นะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ในรถคันนี้นะครับนะวิธีการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับก็คือจะมีกระจกเป็นช่องตาแมวอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้อาจจะไกลไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่ตรงช่องตาแมวเนี่ยนะครับเขาจะมีขีดระดับอยู่นะครับ ถ้าน้ำมันอยู่ตรงขีดเนี่ยแสดงว่าต่ำ แต่ถ้าตรงขีดนี้คือสูง น้ำมันเครื่องต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าขีดนี้ และอยู่ไม่เกินขีดนี้นะครับ นะแล้วก็จะมีตัวเลขเขียนว่า 1,500 cm ยกกำลัง3ก็คือปริมาณน้ำมันเครื่องที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายตามปกติ 1.5 ลิตร 1 ลิตรครึ่ง หรือ 1,500 cc แต่ในคลิปเนี้ยเราจะเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยปริมาณที่เติมก็คือ 1.60 ลิตร หรือ 1,600 cc เพราะนั้นผมตรวจสอบแล้วนะครับนะฮะตรงช่องตาแมวเนี่ยนะครับก็โอเคครับ มีน้ำมันอยู่แต่ว่าสีน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะดำคล้ำ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายนะครับก็เช่นเดิมครับ เดี๋ยวตรงท่ออาจจะบางท่านหน่อยนะครับก็จะใช้แปรงหรือใช้ผ้าเนี่ย ปัดทำความสะอาดนะครับตรงฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่อง นะฮะเพื่อป้องกันเศษเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยร่วงลงไปนะครับเวลาเราเปิดฝาช่องเติม หลังจากนั้นเราจะใช้มือถ้ามือเราหมุนไม่ออกนะครับเนื่องจากว่าช่างหรือเจ้าของเขาขันมาแน่นเราก็จะใช้คีม แล้วเช่นเดิมเวลาเราจะใช้คีมนะครับเราจะไม่เอาคีมเนี่ยจับไปที่ฝาปิดหรือจุกปิดโดยตรงนะมันจะต้องมีผ้าไปรองนะครับ อันนี้เราไม่สามารถใช้แนวนอนได้นะครับก็ต้องอนุโลมเป็นแนวตั้ง นะครับเอาแค่คลายได้นะครับผมก็จะเปิดฝาปิดช่องเติม นะฮะก็จะเป็นแค่ฝาปิดธรรมดา ไม่มีก้านเพราะว่าให้มาตรวจสอบปริมาณ ความสะอาดความใสน้ำมันที่ช่องตาแมวหรือไซส์กราฟตรงนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับผมก็จะเช็ดทำความสะอาดเบื้องต้น นะตรวจสอบดูนะครับโอลิง ยังนุ่มอยู่ไหมยังนุ่มอยู่นะครับไม่แตกไม่แข็งนะครับโอลิงผ่านนะครับ ก็จะขออนุญาตวางฝาปิดไว้ตรงนี้ก่อน นะเดี๋ยวเช็ดตรงฝาปิดช่องเติมอีกทีนึงนะครับจะมีขี้ดินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ มันต้องปัดทำความสะอาดแต่นี่มันค้างอยู่ในซอกนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมเช็ดให้เขาก่อนนะครับเบื้องต้น นะมันอยู่ตรงช่วงที่ใต้ซุ้มล้อพอดีนะครับ เวลารถวิ่งไปเนี่ยเศษฝุ่นเศษอะไรก็จะร่วงลงมาตรงนี้พอดีนะครับ ตรงนี้ท่านอาจจะไม่เห็นนะครับนะแต่ผมเห็นอยู่เนี่ยคือขี้ดินทั้งนั้นเลยนะครับที่มันอยู่ตรงในร่อง นะครับ นะครับสะอาดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านข้ามไปด้านซ้ายของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าตัวถ่ายกับไส้กรองเนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ขออนุญาตย้ายกล้อง โอ เคนะครับ น็อตถ่ายจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับน็อตถ่ายส่วนตัวนี้จะเป็นไส้กรอง นะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้นิดนึง น็อตถ่ายนะครับ ตัวไส้กรอง นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับเราก็จะทำความสะอาดนะครับตรง บริเวณปลั๊กน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ปัดเผื่อไปเลยครับตรงน็อตที่ปิดไส้กรองนะครับ ปัดไปก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับนะใช้ลูกบล็อกเบอร์12ลูกบล็อกเบอร์12อันนี้ผมต่อกับด้ามต่อสั้น นะครับ ผมก็จะทำการคลายน็อตถ่าย นะถ้าใช้เครื่องมือถูกเหลี่ยมน็อตก็จะไม่เสียไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ผมจะคลายน็อตถ่าย นะครับ ครับน้ำมันนะครับที่ไหลออกมานะครับในระหว่างที่เรารอน้ำมันมาไหลนะครับเราก็ลองมาตรวจสอบดูสภาพของตัวน็อตถ่าย นะอันนี้เหลี่ยมน็อตก็จะมีล้มๆบ้าง นะครับ แต่ว่าแหวนหรือประเก็นเนี่ยแบนเลยนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าสำคัญนะครับมันกันรั่วกันซึม นะผมก็จะเช็ดทำความสะอาดน็อตถ่าย ในระหว่างที่เรารอน้ำมันมันไหล ครับ นะผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่านะครับไอแหวนหรือประเก็นน็อตถ่ายยามาฮ่าเนี่ยมันแน่นนะครับมันไม่หลุดเองนะครับ นะต้องแคะหรือแงะมันออก ครับ เดี๋ยวตอนผมแคะหรือแงะท่านอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าพื้นมันต่ำ เอาครีมปากแหลมด้ามเขียวมาให้หน่อยดิครับตัวใหม่อะครับ นะครับมันจะแบนนะครับเวลาท่านเอาออกท่านต้องระวังด้วยนะครับนะฮะ พอมันแบนแล้วมันจะมีความคมนะครับต้องระวัง แต่ถ้าจับมันได้อย่างนี้เมื่อไหร่นะเราก็หมุนย้อนออกมาได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะหมุนออกไปทางนี้นะครับ คมมากเลยนะครับ ก็น่าจะน้องๆมีดได้เหมือนกันนะครับนะ ตัวหนึ่งก็ไม่เกิน20 บาทนะครับของแท้นะครับแหวนนะครับ เนี่ยนะครับ บีแบนเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวดูของใหม่ที่ผมเตรียมไว้เปลี่ยนให้เขา ท่านเห็นไหมฮะความหนาจะแตกต่างกัน ครับ
ฉีกไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะใส่ แหวนหรือประเก็นนะครับผมก็เช็ดทำความสะอาดน็อตอีกทีนึง นะ ใส่แหวนหรือประเก็น เป็นเรื่องสำคัญนะครับความสะอาดนะครับในการ ประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าไป ทีนี้ในระหว่างที่รอให้น้ำมันเครื่องนะครับเขาอ้าวคันนี้ อาจจะมีแจ็คพอตหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมดูเผินๆเหมือนกับว่า จะมีแหวนสองตัวหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับโอเคตัวเดียวครับ นะ ดูเผินๆเหมือนกับมีแหวนรองอีกตัวหนึ่งโอเค ครับ ทีนี้ในระหว่างที่เรารอให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลออกมานะครับรถคันนี้มันใหญ่มันหนักนะครับการจะตะแคงหรือเอียงรถมันก็ค่อนข้างจะหนัก ผมก็จะไปถอดตัว ฝาปิดไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำตำหนิไว้เล็กน้อยนะครับ ผมขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับรอผมแป๊บหนึ่ง นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับเดี๋ยวผมจะขอแต้มปากกาเคมีไว้หน่อยหนึ่งว่าอันนี้ของเดิมนะครับมันอยู่อย่างนี้นะครับ ใช้ปากกาเคมีนะผมจะทำเป็นลูกศร หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเปิดฝาปิดไส้กรองน้ำมันเครื่อง จะพยายามไม่ให้ศีรษะหรือตัวผมไปบังท่านนะครับ นะท่านจะได้เห็นนะครับ ก็ระวังน็อตร่วงหล่นลงไปในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ นะแค่เปิดน็อตตัวแรกนะครับน้ำมันเครื่องที่อยู่ในไส้กรองยังไหลออกมาโจกเลยนะครับ นะครับน็อต ฝาปิดตัวที่สอง ฮะ ก็ระวังนะครับ ฝาจะร่วงลงไป ครับแล้วก็จะเป็นไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะฮะไส้กรองน้ำมันเครื่องผมไม่ยกมาให้ท่านดูนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำมันมันจะหยดนี้นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่อง นะครับอันนี้คือลูกใหม่ นะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่อันนี้ก็ของแท้นะครับนะฮะ รหัสพาร์ทอะไรก็ 5YT นะครับ ก็มีเลขนะครับของใหม่ คันนี้เจ้าของเขาออกทริปบ่อยนะครับบ้านเป็นบุคลากรอยู่ในโรงเรียนผมนี่แหละนะครับ นะบ้านอยู่โคราชนะครับออกทริปบ่อย ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่นะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับว่าให้เราเนี่ยนะครับ ตรวจสอบด้วยว่าไอโอลิงเนี่ยนะครับโอลิงเนี่ย มันยังอยู่ในสภาพที่จะใช้งานได้ไหมคือมันยังนุ่มอยู่ไหมหรือว่ามันแบนจนมันเตี้ยมันทรุดไปนะครับ นะถ้าจะให้ดีตัวนี้เราก็ไปล้างทำความสะอาด แต่ในคลิปนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับในคลิปนี้ไม่ได้เปลี่ยนโอลิงนะครับ ผมก็จะเช็ด ดูโอลิงนะผิวหน้าสัมผัสให้แห้งให้สะอาดนะครับ แล้วก็ไปเอาน้ำมันที่มันคาอยู่ออกมานะครับแต่ต้องขออนุญาตใช้เป็นนิ้วอย่างเงี้ยเพราะพื้นที่ตรงนี้ก็ติดนะครับ ครับ โอเคครับแล้วก็เช็ดผิวหน้าสัมผัส นะครับให้แห้งให้สะอาดนะครับ เพราะว่าถ้าผิวหน้าสัมผัสตรงนี้ไม่เรียบนะครับมีเม็ดกรวดเม็ดทรายไปคาอยู่นะครับก็อาจจะเกิดปัญหาได้ โอเคนะครับ ผมก็จะทำการใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องชิ้นใหม่หรือตัวใหม่ เวลาใส่นะครับเราจะต้องเอาด้านนี้เข้านะครับด้านนี้นะจะเข้าไปสวมกับตัว แทงเครื่องยนต์ ส่วนตัวเนี้ยที่ผมเคยอธิบายไปในหลายๆคลิปนะครับตัวนี้ก็คือตัว bypass valve เพราะฉะนั้นเวลาไส้กรองมันตันเนื่องจากเราไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแรงดันของปั๊มเนี่ยก็จะมาดันให้บายพาสวาล์วตัวเนี้ยมันเปิด ถ้าท่านมีโอกาสทำเองท่านก็ลองหา เหล็กแหลมๆมาลองดันดูนะครับนะบายพาสวาล์ว แต่ถ้าไส้กรองท่านสะอาดเป็นปกติน้ำมันเครื่องก็จะวิ่งผ่านไส้กรองอย่างเดียว ผมก็จะใส่ ครับ เวลาเปลี่ยนก็แนะนำเป็นไส้กรองของแท้จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินข้ามนะเพราะว่า ถ้าอยู่ด้านนู้นมือซ้ายผมทำงานมันจะไม่ถนัดนะครับ อันนี้ผมก็ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วเนื่องจากว่าผมทำมาร์กเอาไว้เวลาประกอบมันก็จะง่ายและเร็วนะครับ ก็จะปิด นะครับใส่น็อต นะครับ ผมขันเข้าไปพอประมาณนะครับยังไม่ได้ขันแน่นนะครับ แล้วก็น็อตยึดตัวสุดท้าย โอเคนะครับ ทีนี้นะครับค่านะครับที่ใช้ในการขันน็อต ฝาปิดไส้กรองนะครับก็คือ ใช้ค่าแรงในการขันเนี่ยนะครับ10 นิวตันเมตร หรือ1 กิโลกรัมเมตร หรือ 7.4 ฟุตปอนด์ นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะใช้เป็นประแจวัดแรงบิดหรือประแจปอนด์ตัวเล็ก แล้วตอนนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วที่10 นิวตันนะครับ ผมก็จะทำการขัน นะน็อตยึดฝาปิดกล่อง เดี๋ยวผมขันให้มันตึงๆไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ทีนี้ผมจะขันเอาจริงแล้วนะครับผมก็ประคองแล้วขัน นะฮะตัวที่หนึ่งได้แล้วนะครับดังคลิกไปแล้วนะครับตัวที่สอง ดังแล้วนะครับตัวที่สาม ได้แล้วนะครับครบ3ตัวเดี๋ยวผมทวนให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวบนตัวที่1เดี๋ยวให้รถมันวิ่งผ่านไปก่อนนะครับ ไปแล้วเอาแล้วนะครับ ตัวที่1ดังคลิกไปแล้วนะครับตัวที่2ตัวที่3ครบดังที่บอกไปว่าน็อตพวกนี้ไม่ได้รับแรงอะไรนะครับแค่ขันปิดแล้วก็มีโอลิงเนี่ยเป็นตัวกันรั่วนะครับ หลังจากผมขันเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดไปเช็ดนะครับ เพื่อหลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องไปแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่า มีการซึม นะมีการรั่ว เกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันซึมมันรั่วจากตรงจุดนี้เราจะได้รู้ว่าโอลิงมันฉีกขาดไม่ขันไม่แน่นอะไรเราก็ว่ากันไปนะครับ นะแต่ในคลิปนี้ที่ผมย้ำนะเราไม่ได้เปลี่ยนโอลิงนะครับเราใช้ของเดิม ครับ ทีนี้ก็มาที่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะเช็ดทำความสะอาดตรงรูถ่าย เช็ดทำความสะอาดที่รูถ่ายแล้วก็ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับประเก็นหรือแหวนตัวใหม่ ก็หมุนเข้าเกลียวด้วยมือ นะครับ ค่าแรงที่ใช้ขันน็อตตัวนี้นะครับ20 นิวตันเมตร หรือ2 กิโลกรัมเมตร หรือ15 ฟุตปอนด์นะครับ ผมจะทำการตั้งประแจวัดแรงบิดตัวนี้จากเมื่อกี้นี้คือ10ตั้งไปอีก1เท่าตัวเป็น20นะขออนุญาตช่วงนี้นะครับขอหมุน นะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไปทำตามร้านทั่วไปไม่เห็นช่างเขาต้องขันอย่างนี้เลยช่างขันจนโอ้โหกล้ามขึ้นเลยนะครับอันนั้นท่านก็รับความเสี่ยงเอาเองนะครับ นะ นะครับ20 นิวตันเมตรนะครับผมก็จะทำการขัน อันนี้เราเปลี่ยนประเก็นหรือแหวนใหม่มันยังพองนะฮะมันยังนุ่มอยู่มันเลยขันเหมือนว่ามันนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวพอขันไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มตึง นะฮะ ดังแล้วนะครับเดี๋ยวผมทวนให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแรงขัน20นิวตันเมตร ถ้าท่านหัดใช้นะฮะพอท่านขันไปมันดังคลิกท่านหยุดเลยนะครับไม่ต้องไปขันต่อโอเคนะครับ ผมก็ขันน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับก็เช่นเดิมครับใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ด นะตรงบริเวณรูถ่าย เพื่อ จะได้ดูว่าหลังจากเติมน้ำมันเครื่องแล้วนำรถไปใช้งานแล้วเนี่ย มีการซึมการรั่วการหยดมาจากตรงนี้ไหม สองจุดนี้ผ่านนะครับเดี๋ยวพาท่านกลับไปทางด้าน ขวาของเครื่องยนต์เพื่อเติมน้ำมันเครื่องกัน ครับ ขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ นะครับถ้าทำโดยไม่ต้องบรรยายนะครับมันก็จะเร็วนะครับอันนี้ เพื่อเป็นความรู้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ กลับมาที่ฝั่งขวาของเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำมันเครื่อง ทีนี้ในคลิปนี้นะครับอาจารย์เนี่ยเขาสนใจเขาอยากจะได้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Yamaha Racing GP ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นสังเคราะห์แท้ 100% นะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็น JASO MA2 ซึ่งไอ้ MA เนี่ยส่วนใหญ่คือเขาจะใช้กับรถคลัตช์หรือรถเกียร์แต่ก็สามารถเอามาเติมกับรถออโต้ได้ แต่ถ้าเกิดว่า JASO MB เนี่ยเขาเติมกับรถไอออโต้โดยเฉพาะอันนั้นน่ะไม่สมควรเอาไปเติมกับรถเกียร์นะครับจะทำให้ในอนาคตคลัตช์ลื่นคลัตช์มีปัญหาได้ นะครับ อันนี้ก็สังเคราะห์แท้ 100% นะเป็นตัวที่ Yamaha เขาการันตีว่า ตัวแข่ง Moto GP เขาใช้อย่างนี้เลยนะครับจริงเท็จผมไม่ทราบเห็นในโฆษณาอย่างนั้นนะครับ SAE 10W40 เป็น multigrade นะครับแล้วกระป๋องเนี่ยจุ1ลิตร ตามที่ผมแจ้งไปทีแรกนะครับว่าถ้ารถคันนี้ถ้าเปลี่ยนถ่ายตามปกติเนี่ย จะเติมแค่ 1,500 หรือ 1.5 ลิตร แต่ในครั้งนี้เราเปลี่ยนไส้กรองด้วยเราจะต้องเติม 1.6 หรือ 1,600 ซีซี เพราะฉะนั้นในกระป๋องที่2เนี่ยนะครับผมได้เทใส่ไปในกระป๋องเหลืองนี้แล้ว600ดังนั้นในกระป๋องที่เทเนี่ยมันจะเหลืออยู่400 ซีซีอันนี้คือผมก็ต้องคืนเจ้าของเขาไปนะครับ เพราะนั้นหลายๆท่านไม่ทราบนะครับเปลี่ยนไส้กรองแต่ดันเติม 1,500 นะครับมันก็ขาดไป100 ซีซี โอเคนะครับ กลวย นะครับแล้วเพื่อให้ง่ายนะครับผมก็จะเอากลวยอันนึงมาซ้อนกันไว้อย่างนี้นะครับ ท่านอาจจะไม่เห็นตรงนี้นะครับไม่เป็นไร นะครับ แค่เติมน้ำมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอา600เนี่ยเติมลงไปก่อน เวลาเราเติมเราไม่ต้องรีบนะครับมันหกแล้วเลอะเทอะเสียดายน้ำมันนะครับนะลิตรหนึ่งก็ตั้ง300กว่าบาท นะครับ600 ซีซีนะครับผมเติมไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาเติมนะครับอีก1ลิตร นะ ก็เปิดฝา นะครับพอเปิดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นห่วงนะครับเราก็ดึงห่วงอันนี้ออก สำหรับท่านที่ยังไม่เคยซื้อน้ำมันตัวนี้มาใช้นะฮะดึงห่วงนี้ออกนี่นะฮะจะเป็นห่วงอย่างนี้ ในนี้คือ1ลิตรนะผมก็จะใส่ไปให้หมดเลย นะขับรถแบบนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการบำรุงดูแลรักษาสูงกว่ารถจ่ายกับข้าว หรือรถสายพานปกติโดยทั่วๆไปนะครับนะ เฉพาะแค่ค่าน้ำมันอย่างเดียวนี่ก็เข้าไปนะครับนะจะ700แล้วนะครับนะไหนจะไส้กรองอีกนะครับ สำหรับคนที่มีรายได้พร้อมอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับนะ ครับ ผมก็จะเขย่าน้ำมันเขานะครับให้ทุกหยดก็พยายามให้เขาไปให้เต็มที่นะครับ นะกระป๋องอย่างนี้มันจะมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่นะพอสมควรต้องเขย่าเขย่าหน่อยนะครับโอเคครับ นะ แล้วก็ตามที่ผมสอนนักศึกษาผมนะครับเวลาเราจะยกกลวยออกเราก็เอากระป๋องมาลองนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันมันหยดนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่ไป นะครับกระป๋องนี้ผมก็จะมาลองที่กลวยยาวนะครับ การทำงานเรียบร้อยบ่งบอกถึงคุณภาพและฝีมือช่างนะครับโอเคนะครับยกมาปั๊บเห็นไหมฮะเรียบร้อย นะครับก็เช็ด ทำความสะอาด ตัดสินใจทีนะโอลิงดีไม่ดีนะครับเช็ด แล้วก็เช็ดตรงช่องเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปิดฝาช่องเติมน้ำมันเครื่อง หมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับระวังการปีนเกลียวนะครับ นะครับทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเดี๋ยวมันไม่แน่นจะเอาครีมหมุนก็ได้ครับเอาผ้ารอง นะครับเอาครีมไปจับแล้วก็หมุน พื้นที่จะแคบนะครับ ครับ เช็ดในรอบอีกครั้งหนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบและถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์ YAMAHA X-MAX 300 นะครับ ก็จะมีขั้นตอนการตรวจสอบและปฏิบัติงานอยู่ประมาณนี้ นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ